ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล แอบลงน้ำหมึกสื่อปูดคิลิยันเอ็มบัปเป้เซ็นโซบเรอัลมาดริดแล้ว มาก้าสื่อเมืองกระทิงดุอ้างว่าคิลิยันเอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสจะหลบปากกากับเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยหลังจากแจ้งกับทีมแชมป์ลีกเอิงว่าต้องการอำลาสโมสรเอ็มบัปเป้จะหมดสัญญากับแปแอสเชหลังจากจบฤดูกาลนี้ซึ่งถึงขณะนี้เขายังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่อันทำให้เชื่อกันว่าหัวหอกวัย 25 ปีหวังย้ายออกไปแบบฟรีๆโดยมีเรอัลมาดริดเป็นว่าที่ต้นสังกัดใหม่ในฤดูกาลหน้าต่อจากอนาคตของดาวยิงเฟรนช์แมนมีรายงานว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเจ้าตัวแจ้งกับนัสเซอร์อัลเคไลฟีประธานสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วว่าต้องการย้ายออกจากทีมกระทั่งล่าสุดมาก้าก็เผยว่าเอ็มบัปเป้เซ็นสัญญากับราชันชุดขาวเป็นเวลา 5 ปีหรือว่าจนถึงปี 2029 เป็นที่เรียบร้อยเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนี้นะครับอย่างไรก็ดีสื่อสเปนิชเผยว่าเอ็มบัปเป้ยินดีรับค่าแรงกับสังเวียนแข้งเบนาเบลน้อยกว่าที่เขาได้รับกับแปเช่แต่เจ้าตัวจะได้เงินเข้ากระเป๋าเป็นค่าลงน้ำหมึกจำนวน 85.5 ล้านปอนด์คือราว 3,847 ล้านบาทเนื่องจากเป็นการย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวและถึงขณะนี้เขากำลังเจรจาเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์กับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าเอ็มบัปเป้ได้รับค่าแรงจากแปเชปีละ 22 ล้านปอนด์คือประมาณ 990 ล้านบาทแต่เขายินดีรับกับเรอัลมาดริดลดลงเหลือแค่ปีละ 12-17 ล้านปอนด์คือราว 540-765 ล้านบาทเท่านั้นบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆหลังบอกปัดการต่อสัญญากับทีมเงินถังจากลีกน้ำหอมซึ่งเชื่อว่าเขาน่าจะได้รับค่าแรงเพิ่มขึ้นหากอยู่ที่นั่นต่อไป